โอมชานติ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องศึกษาและสอนคนอื่นๆ ถึงการศึกษานี้ตราบนานเท่าที่ลูกมีชีวิต พื้นฐานความสุขและสถานะของลูกนั้นอยู่กับการศึกษานี้ คำถามคุณธรรมหลักๆอันใดที่จำเป็นสำหรับลูกๆที่จะได้รับความสำเร็จในงานรับใช้ที่ลูกทำ คำตอบความอดทน ลูกจะต้องอยู่อย่างอดทนในทุกๆเหตุการณ์ เข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วทำงานรับใช้ ให้ทำโปรแกรมการบรรยายและอื่นๆ จะมีการตระเตรียมมากมายที่ทำขึ้นที่จะทำให้มนุษย์ ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลของพวกเขา ลูกผู้ที่จะมาเป็นผู้ที่มีโชค จะศึกษาสิ่งนี้ด้วยความสนใจอย่างมากมาย สาระของคุณธรรมจุดแรก จงทำเวลาที่จะนั่งอยู่ในความสันโดษและพูดกับตัวลูกเอง ทำตัวลูกเองนั้นให้กระตือรือร้น พร้อมกับการทำงานรับใช้ที่จะทำให้คนอื่นเป็นเหมือนกับตัวลูกเองแล้ว ให้ฝึกฝนที่จะมาเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวาง เช่นที่ลูกเฝ้าดูบทบาทของแต่ละคน จุดที่สองจดจำพ่อและก็ปรับปรุงตัวลูกเอง ถามหัวใจของลูก ฉันนั้นได้มาเป็นผู้ส่งสารไหม ฉันนั้นกำลังทำกี่คนให้เป็นเหมือนกับตัวฉันเอง พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นนกที่โบยบินและรับอันดับแรกในผลสุดท้ายโดยการเพียรพยายามอย่างสูงส่ง เพื่อที่จะได้รับผลอันดับแรกในผลสุดท้าย ข้อที่หนึ่ง ให้มีการวางเฉยอันไม่เสื่อมสลายจากหัวใจของลูก เมื่อลูกนั้นได้เผาสิ่งของอดีตออกไป และเมล็ดของสันสกาเก่าๆ ข้อที่สอง จงทำการปฏิญาณ ที่จะเป็นผู้ ถือระเบียบวินัยและกฎระเบียบของพระเจ้าอยู่เสมอจากอมฤตเวลาจนกระทั่งเวลากลางคืน ข้อที่สาม จงเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ด้วยความคิด และคำพูดของลูกและในความสัมพันธ์และการติดต่อของลูก จงเป็นดวงญาณบุญและให้การบริจาคอย่างต่อเนื่องและก็ทำบุญอยู่เรื่อยๆ เมื่อลูกนั้นได้ทำการเพียรพยายามที่สูงส่งเช่นนั้น ที่จะกระโดดให้สูง ลูกต่อมาก็จะสามารถมาเป็นนกที่โบยบินและรับอันดับหนึ่งได้ในผลสุดท้าย คติพจน์ การสร้างบรรยากาศให้เต็มไปด้วยพลังด้วยทัศนคติของลูก คือการเพียรพยายามสุดท้ายเพื่องานรับใช้ อัจฉะ โอมชานติ